ครับ อันนี้เป็นแม่พูนทรัพย์เด้อพี่น้อง เป็นสายดำ แม่พูนทรัพย์สูง 143 มีลูกมาแล้วสองตัวนี่เจ้าไดมอนด์ลูกบิ๊กอุทัยใบหลอด
ส.ศิริชัยฟาร์ม บริการขนส่งงัวควายทั่วประเทศ ประสบการณ์การขนส่งงัวควายมากกว่า 3 ปี บริการพี่น้องแบบ VIP เลย รวดเร็วทันใจ แถมยังมีบริการเก็บเงินปลายทาง โอนเงินให้พี่น้องทันที สนใจใช้บริการเบอร์โทรศัพท์ 0991577201 และ 0625846977 รับรองบ่ผิดหวังพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์มมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆ ไปเบิ่งกันเลยครับ ครับมื้อนี้สิพาพี่น้อง มาเบิ่งควายสายดำถ้าพี่น้องผู้ใดอยากมาเยี่ยมชมฟาร์มก็ปักหมุดมาได้เด้อพี่น้อง ชนัฐปภาฟาร์ม บ้านนาคำน้อย ตำบลวังหินลาด อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น มื้อนี้เป็นควายแม่ลูกสายดำ เจ้าพูนทรัพย์ เบอร์โทรศัพท์ 061-9989593 พ่อโยธินกิ่งกลางมหาได้ ครับ อันนี้เป็นแม่พูนทรัพย์เด้อพี่น้อง เป็นสายดำ แม่พูนทรัพย์สูง 143 มีลูกมาแล้วสองตัว แม่พูนทรัพย์นี่เราเป็นควายอ่างควายย่างหนา เจ้าเนี่ยหางล่ามดีบ่ดอก นมสี่เต้าครบ ตอนนี้ท้องเรายังว่างอยู่ ถ้าพี่น้องผู้ใดสนใจก็มาเบิ่งตัวจริงได้เขาสิผสมเจ้าเพชรตะวันให้ ประกันท้องกับเจ้าเพชรตะวันแล้วจังเอาไปเด้อพี่น้องกันสนใจเดี๋ยวไปดูแลต่อ เจ้าเพชรตะวันพ่อพันธุ์ประจำฟาร์มอยู่นี่แหละพี่น้องเดี๋ยวผสมให้ติดแล้วจังสิให้เอาไปแม่พูนทรัพย์เป็นควายเชียงเลี้ยงง่าย อันนี้เป็นลูกซ้ายเพิ่นเด้อพี่น้อง อันนี้เจ้าไดมอนด์ลูกบิ๊กอุทัยใบหลอดบิ๊กไดมอนด์บิ๊กไดมอนด์นี่เกิดวันที่ 12 มกราอายุ 2 เดือนกว่าย่างหนาท้ายหนาขาใหญ่ ตัวนี้เขาบีบกับมือได้พี่น้องผสมอยู่นี่ หมอเค้นมาผสม บิ๊กอุทัย ตัวนี้เป็น ลูกของแม่พูนทรัพย์แต่ว่าออกอัตลักษณ์ อ่องคอออกมาแล้วเบิด เป็นควายไทยแล้วพี่น้อง พอที่โค้งสร้างใหญ่ อ่องคอ ชัดเจน ตัวนี้ถ้าผู้ใดสนใจก็ สามารถที่มาแบ่งเอาได้เด้อพี่น้อง แม่ลูกนี่เขาเปิดไว้3 ขีด 300,000นี่แหละพี่น้อง ถ้าลูกเพิ่นนี่เปิดไว้100,000ถ้าสนใจก็มาเบิ่งตัวจริง ได้ ทุกมือแล้วครับพี่น้องเพิ่นกินหญ้า บิ๊กไดมอนด์ ใครสวยใครเพียงกันดีดี พอพัน เบิ่งไข่ก่อนพี่น้องตัวนี้น้อยไข่บักใหญ่ ไข่สวยหางลามดีดี ครับท่านสนใจก็มาเบิ่งตัวจริงได้ บิ๊กไดมอนด์นี่2 เดือนกว่าแล้ว อันนี้เป็นเอกสารใบหลอดครบ รับประกันของแท้แน่นอนผสมโดยหมอเคน สนใจก็จริงกลางมาหาพ่อโยธินได้ ครับเบิ่งการเรากินหญ้าเด้อพี่น้อง กินหญ้าดีดีนิสัยแล้วก็หู้ ท่านก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ